ติน ฉันเคยคิดว่าถ้ามีครบทุกอย่าง ฉันจะหยุดเหนื่อย แต่พอยิ่งได้ ฉันยิ่งไม่พอ
บางทีเราไม่ได้เหนื่อยเพราะสิ่งที่ทำ แต่เพราะใจเราไม่เคยหยุดหิว
แล้วตินไม่เคยอยากมีมากกว่านี้หรอ บ้านใหญ่ รถดี ไปเที่ยวเมืองนอก
เคยอยาก แต่พอได้เรียนรู้ธรรมะเรื่องสันโดษก็เริ่มเห็นว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่ข้างหน้า แต่อยู่ที่ตรงนี้ ถ้าใจเราพอ
สันโดษ แปลว่า อะไรหรอ
แปลว่า พอใจในสิ่งที่มี ไม่ใช่เพราะเราขี้เกียจ แต่เพราะเราไม่อยากตกเป็นทาสของความอยากอีก
แปลว่า ไม่ต้องมีทุกอย่างก็มีความสุขได้ ถ้าใจรู้จักคำว่าพอ
ใช่เลย บางทีสิ่งที่เราตามหาอาจอยู่ในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว แค่เรายังไม่เคยมองให้เต็มใจ
สรุปข้อคิดคุณธรรม สันโดษไม่ใช่การหยุดพัฒนา แต่คือการหยุดวุ่นวายกับความไม่พอใจ เมื่อใจรู้จักพอ ใจจะไม่เหนื่อย แม้ในวันที่ยังไม่สมบูรณ์ เพราะความสุขที่แท้ไม่ได้เกิดจากได้ทุกอย่าง แต่อยู่ที่รักในสิ่งที่เรามี ด้วยความเข้าใจและรู้สึกเพียงพอจากภายใน